อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่ 94 หลังจากที่ไปดื่มสุราคารวะแขกเหรื่อ เขาก็มิได้กลับมาอีก แต่ไปนอนพักที่ห้องตำรา ต่อมาเขาได้ดื่มสุราจนเมามายอีกครา ไม่ทราบด้วยเหตุใดถึงกลายเป็นสามีภรรยากันอย่างสมบูรณ์ โดยที่เขายังมึนงงเลอะเลือนอยู่ด้วยซ้ำ เขาจึงไม่รู้ว่าตอนนั้นเจินเมี่ยวมีปฏิกิริยาเช่นใดบ้าง เขามิสนใจใบหน้าคล้ายไม่ได้รับความเป็นธรรมของเจินเมี่ยว นิ้วมือเรียวยาวอันคล่องแคล่วของหลัวเทียนเฉิงยื่นไปดึงสายรัดเสื้อของนางออก เจินเมี่ยวถึงกับมองด้วยสายตาโง่งม ช่ำชองถึงเพียงนี้ เขามีสตรีมาแล้วเท่าใดกันแน่ พลันเย็นวาบที่หน้าอก เสื้อถูกเปิดออก เผยให้เห็นเสื้อซับในสีเขียวอ่อน สายตาของหลัวเทียนเฉิงมองส่วนนั้นของนาง เมื่อเห็นบงกชงามซึ่งดูมีชีวิตชีวาคู่หนึ่ง จึงลอบเบนสายตาหลบไปอีกทาง อะ เจินเมี่ยวอุทานขึ้นแผ่วเบาด้วยความตกใจ คนผู้นี้ช่างไร้ยางอายเหลือเกิน คิดไม่ถึงว่าจะกระทำเรื่องที่มิควรกระทำได้ถึงเพียงนี้ หลัวเทียนเฉิงคล้ายเข้าใจในความหมายของเจินเมี่ยวได้ ในเวลาชั่วพริบตา มุมปากจึงหยักยกขึ้น แล้วเอ่ยเสียงแผ่วเบาว่า เล็กเกินไป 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 เจินเมี่ยวพลันรู้สึกดั่งมีลูกธนูนับหมื่นพุ่งเข้าใส่หัวใจ นางยกเท้าขึ้น ถีบคนปากหยาบช้าผู้นั้นทันที ทว่าเท้ากลับถูกคว้าจับไว้แม่นมั่น เจินเมี่ยวออกแรงฉุดดึง ทว่าถุงเท้าที่ห่อหุ้มเท้ากลับหลุดออก เผยให้เห็นเขาเถาเนียนดุจหิมะ สัมผัสอันละมุนทำให้ร่างกายของหลัวเทียนเฉิงร้อนรุ่มดุจกองไฟ น้ำเสียงแผ่วต่ำนั้นแหบพร่าลงไปหลายส่วน อย่าขยับ เจ้าอยากจะให้ท่านย่าต้องเห็นภาพปูเตียงอันขาวสะอาดในวันพรุ่งนี้กันนั้นหรือ คาดว่ายังมิทันตุ๋นหมูไปเยี่ยมจวนในอีก3 วันข้างหน้า เจ้าก็คงถูกส่งตัวกลับไปก่อนแล้วกระมัง ส่งตัวกลับหรือ เจินเมี่ยวมึนงงไปหมด ครั้นคิดถึงความกังวลใจของเจินฮ่วน ก็เกิดความตระหนกขึ้น นางมิอาจถูกส่งตัวกลับเด็ดขาด มิเช่นนั้น ชื่อเสียงในความตะกะของนางคงกลายเป็นจริงครานี้แน่ พี่ใหญ่ของนางกำชับหนักแน่นว่าให้ระมัดระวังรอบคอบและกินให้น้อยลง เมื่อคิดเช่นนี้ มือเท้าที่กำลังยื้อยุดนั้นก็ค่อยๆสงบลง หลัวเทียนเฉิงยกมุมปากขึ้นด้วยความพอใจ ปลายนิ้ววาดผ่านบงกชงามที่เว้านูนขึ้นมาคู่นั้น แล้วปลดสายเสื้อซับในของนาง เจินเมี่ยวพลันรู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่าง ฝ่ามือใหญ่ร้อนนั้นประทับเข้ามา นางกัดริมฝีปากตน แล้วกลืนเอาเสียงกรีดร้องลงท้องไป เจินเมี่ยวหลับตามิขยับเขยื้อนอันใดอีก หลัวเทียนเฉิงพูดไม่ผิด วันนี้เป็นราตรีเข้าห้องหอของพวกเขา คนทั้งสองต้องกลายเป็นสามีภรรยากัน เป็นเรื่องที่ไม่ว่าช้าหรือเร็วก็จะต้องเกิดขึ้น เดิมที่นี่ก็มิใช่โลกที่สามารถมีความรักได้อย่างอิสระ สำหรับที่แห่งนี้ การที่สามีภรรยาจะร่วมเรียงเคียงหมอนกัน เป็นเรื่องที่ถูกต้องสมควรอย่างยิ่ง เช่นนั้นยังมีอันใดให้บ่ายเบี่ยงเล่า การหลบเลี่ยงคงทำได้เพียงระยะหนึ่ง แต่มิอาจหลบเลี่ยงไปชั่วชีวิต ยิ่งตายเร็วเท่าใดก็ได้เกิดใหม่เร็วขึ้นเท่านั้น นางรู้สึกเจ็บที่ใบหน้าเล็กน้อย เจินเมี่ยวจึงลืมตาขึ้น แล้วเอ่ยด้วยความหงุดหงิด ท่านหยิกแก้มข้าด้วยเหตุใด นางยอมรับชะตากรรมแล้วแท้ๆ แต่ยังลงมือกับใบหน้านางอีก หรือเขาเป็นพวกชอบทำร้ายร่างกายสตรี หลัวเทียนเฉิงใช้สองมือจับบ่าเจินเมี่ยวไว้ แล้วขมวดคิ้วเอ่ยว่า อย่าได้ทำหน้าตาเช่นคนกำลังจะตายได้หรือไม่ ท่านอย่าเรื่องมากปานนั้นได้หรือไม่ เจินเมี่ยวกัดฟันเอ่ย เพื่อย่างหมูตัวนั้น นางถึงกับยอมถวายชีวี คิดไม่ถึงว่ายังจะถูกตำหนิอีก คนผู้นี้ต้องการอย่างไรกันแน่ หลัวเทียนเฉิงก็กัดฟันเช่นเดียวกัน ไม่ว่าผู้ใดเห็นสตรีที่มีรูปร่างไม่ต่างอันใดกับบุรุษ ทั้งใบหน้ายังห้อยแขวน ด้วยอารมณ์คล้ายเจ็บปวดเจียนตายเช่นนี้ ความร้อนแรงที่มีก็มอดดับไปมากกว่าครึ่งแล้วรู้หรือไม่ นางคิดจะทำให้เขาขายหน้า แล้วค่อยหัวเราะว่าเขาไร้ความสามารถใช่หรือไม่ เขาเคลื่อนสายตาลงไปอีก ช่วงที่ผ่านมาเจินเมี่ยวเอาใจใส่กับการเพิ่มความสูงเป็นอย่างมาก แม้ร่างกายส่วนบนมิได้มีนมเนื้อ ส่วนที่ควรมีก็ยังไม่มี ทว่าขาทั้งสองข้างกลับเรียวสลาวยิ่ง ทั้งนางยังใช้วิธีอาบน้ำบำรุงผิวสูตรไท่เฟย ผิวพรรณจึงกระจ่างใสเนียนนุ่มดุจแพรไหม เป็นผิวที่มันวาวดั่งไข่น้ำมัน ถูกแช่แข็งก็มิปาน เมื่อมองนางอีกครานี้ทำให้เปลวไฟร้อนรุ่มที่มอดดับไปแล้ว ลุกโชนขึ้นมาอีก ในตาหลัวเทียนเฉิงเปล่งประกายล้ำลึก ฝ่ามือไหลลื่นลงไปยังเอวเล็กคอด จนคนต้องตกใจนั้น เจินเมี่ยวคิดขัดขืนตามสัญชาตญาณ ทว่าน้ำหนักของคนผู้หนึ่งกลับกดทับลงมาบนร่างนาง เขากดกายร้อนเผาทาบทับลงไป ประกายเพลิงถูกจุดลุกท่วมร่าง วัตถุแข็งๆนั้น ดุนดันอยู่ตรงต้นขานาง เจินเมี่ยวสะดุ้งตกใจอยู่ในอก ความรู้สึกอันยากจะบรรยายผุดขึ้นมา นางผลักคนที่อยู่บนร่างออกไป อย่างมิอาจห้ามตนได้ ได้ยินเพียงเสียงดังผลัก หลัวเทียนเฉิงที่มิทันได้ตั้งตัว ถูกผลักตกลงไปบนพื้นโดยพลัน หลัวเทียนเฉิงไร้อาภรณ์ห่อหุ้มกายไปเสียนานแล้ว ท่าทีพยายามปีนป่ายขึ้นเตียง ด้วยความเกรี้ยวกราดนั้น ช่างน่าเวทนา และน่าขบขันยิ่ง เจินเมี่ยวอ้าปากขึ้น คิดจะหัวเราะออกมา แต่ความรู้สึกมวนท้องดุจภูผาล้มคว่ำคลื่นทะเลซัดสาดกลับจู่โจมเข้ามาอย่างมิทันตั้งตัว เมื่อนางอ้าปากขึ้น ก็อาเจียนออกมาโดยพลัน เศษอาหารที่อาเจียนออกมากระเด็นใส่หลัวเทียนเฉิง ณเวลานั้น หลัวเทียนเฉิงรู้สึกหวาดกลัว ยิ่งกว่าเจอมือสังหารเสียอีก เขามิได้สวมอาภรณ์และมิได้ใส่รองเท้า หลัวเทียนเฉิงหลบไปอีกด้านอย่างว่องไว เขาหลบเศษอาเจียนได้ แต่เพราะในเวลาที่ฉุกละหุกเช่นนี้ จึงชนเข้ากับโต๊ะตัวหนึ่ง ถ้วยชามที่อยู่บนโต๊ะจึงตกลงมาเสียงดังเพลงพล้าง เรือนชิงเฟิงเป็นเรือนที่ตั้งอยู่เพียงลำพัง ตระกูลสูงศักดิ์ที่แท้จริง มักไม่เคร่งครัดกับการเฝ้าห้องหอ เสียงอึกกระทึกครานี้ย่อมมิต้องกลัวว่าจะมีผู้ใดได้ยิน ทว่าเพราะเป็นวันแรกของการแต่งงาน จื่อซูและชิงเกอจึงคอยเฝ้ายามอยู่ห้องด้านข้าง เมื่อได้ยินเสียงจากห้องหอดังลอยมา คนทั้งสองที่เปลี่ยนเสื้อผ้าและนอนหลับไปแล้ว ก็ลุกขึ้นมาในทันที พวกนางสบตากัน คุณหนูคงมิได้ทะเลาะตบตีกับซื่อจือแล้วกระมัง ชิงเกอเป็นคนโผงผาง นางกังวลว่าคุณหนูจะเกิดอันใดขึ้น จึงรีบร้อนตรงไปที่ห้องหอทันที จื่อซูยังมิทันห้ามนาง แต่กังวลว่าชิงเกอจะเผลอกระทำผิดกฎ จึงได้แต่วิ่งตามไปอย่างจนใจ กรงของจินเหยียนถูกเก็บไว้ในห้องเก็บฟืนเป็นการชั่วคราว ครั้นมันเหลือบเห็นเงาร่างของคนทั้งสองเดินผ่านไป ก็บินตามไปทันที ชิงเกอ จื่อซูร้องขึ้นเสียงหนึ่งทว่ากลับไม่ทันแล้ว ชิงเกอใช้ร่างอันหนาท้วมของตนกระแทกประตู ไม่นานประตูก็เปิดออก หลัวเทียนเฉิงเป็นผู้ฝึกยุทธ ปฏิกิริยาคล่องแคล่วว่องไว เมื่อได้ยินเสียงประตูเปิดออก ก็ใช้ความเร็วอย่างหาได้เปรียบ หยิบเสื้อผ้าที่อยู่บนเตียงขึ้นมาใส่ทันที หลังจากนั้นจึงเห็นเงาร่างหนาใหญ่กระโจนเข้ามา แล้วล้มลงไปบนพื้น หลัวเทียนเฉิงหน้าดำคล้ำไปหมด เขารีบร้อนใส่ได้เพียงชุดคลุมตัวหนึ่ง ทว่ามิทันได้สวมกางเกง คนชั่วช้านี้เป็นผู้ใดกันแน่ จำต้องเห็นเขาขายหน้าให้ได้ จึงจะรามืองั้นหรือ ยังมิทันได้มองให้ชัดว่าคนบนพื้นคือผู้ใดกันแน่ ก็มีวัตถุสีดำพุ่งตามเข้ามาอีก หลัวเทียนเฉิงกำลังจะชักดาบออกไปตามสัญชาตญาณ แต่เพิ่งนึกได้ว่าเวลานี้เขามิได้พกมันติดกายมาด้วย จึงทำได้เพียงยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น จิ่นเหยียนที่ทะยานเข้ามาจึงหยุดนิ่งลง ดวงตาเล็กๆหมุนวนไปมา จ้องมองหลัวเทียนเฉิงคราหนึ่ง หลังจากนั้นก็เห็นชัดว่านกเอี้ยงก้นลายตัวนี้จำโจรชั่วที่ลอบปีนเข้าไปทางหน้าต่างในยามวิกาลได้ มันร้องออกมาเสียงหนึ่งว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หลัวเทียนเฉิงสายตาแหลมคม แค่มองผ่านช่องประตูที่แง้มไว้ ก็เห็นแสงไฟที่ถูกจุดขึ้นในพริบตาหลายจุด ตามติดด้วยเสียงเอะอะของผู้คน สวรรค์ หลัวเทียนเฉิงอาจมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ้างบางครา เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเจินเมี่ยว แต่โดยมากเขามักรักษาความเยือกเย็นเอาไว้ได้เสมอ ทว่าครานี้เขากลับรู้สึกหน้ามืด จะหมดสติไปให้ได้ คงมีแต่ขายหน้าอย่างที่สุด ไม่มีอันใดขายหน้าไปกว่านี้แล้ว ส่วนจื่อซูที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ชิงเกอกระโจนเข้าไปนั้น ตัวชาไปหมดแล้ว นางเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่า ไสหัวออกไป จื่อซูเห็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นด้านในอย่างชัดเจน จึงเข้าใจในทันทีว่าชิงเกอได้กระทำการล่วงเกินในท่านทั้งสองแล้ว นางรีบย่อกายคารวะหลัวเทียนเฉิง ซื่อจือ พวกเราจะออกไปเดี๋ยวนี้ หากท่านและคุณหนูมีเรื่องอันใดก็เรียกพวกเราได้เจ้าค่ะ คุณหนูอาเจียน ชิงเกอที่ปีนป่ายขึ้นมาได้แล้วนั้น กลับไม่ยอมขยับเขยื้อน จื่อซูร้อนใจจึงหยิกนางโดยแรงคราหนึ่ง รีบออกไปเถิด รอให้คุณหนูเรียก พวกเราค่อยเข้ามา ต้นขาแกร่งทั้งสองข้างของซื่อจือเด่นหลายอยู่เช่นนี้ หากมีคนเข้ามาอีก คาดว่าพรุ่งนี้ซื่อจือคงได้ไล่พวกนางออกจากเรือนแน่ ชิงเกอถูกจือซูลากออกไปแล้ว หลัวเทียนเฉิงผ่อนลมหายใจออกมาได้ เมื่อเสียงประตูปิดลง หลังจากนั้นจึงพบว่านกเอี้ยงก้นลายยังคงอยู่ในห้อง มันเอียงคอไปมามองดูเขา ในตาหลัวเทียนเฉิงขยับไปมาตามสายตาของมัน พลันเกิดโทสะขึ้น เจ้านกเอี้ยงก้นลายตัวนี้ ไม่รู้สึกละอายใจสักนิดเลยหรือไร ไม่ผิดแน่ แววตาของมันถึงกับปรากฏความอยากรู้อยากเห็น วูบผ่านไป หลัวเทียนเฉิงทั้งอับอายทั้งโกรธเกรี้ยว ผสมปนเปกันไป เขาจึงยกเท้าขึ้นเตะจินเหยียน โดยไม่แม้จะใส่ใจสวมกางเกงก่อนสักนิด ปีกของจินเหยียนกางออกพร้อมกัน แล้วกระพือผึบผับขึ้น ทำให้ขนร่วงลงมา ปากมันก็ร้องขึ้นอย่างไร้ความแตกตื่นว่า คนงาม ช่วยด้วย หลังจากนั้นก็กระโจนเข้าใส่อกเจินเมี่ยว เจินเมี่ยวตกใจอย่างยิ่ง นี่มิใช่ยามปกติ ตอนนี้นางไม่ได้สวมใส่แม้เสื้อซับใน หากมันกระโจนเข้ามา หน้าอกของนางคงถูกทำลายย่อยยับแน่ นางจับผ้าห่มผืนบางขึ้นบังหน้าอกตนไว้ พลางเอ่ยเสียงเข้มว่า อย่าเข้ามา สาวใช้กลุ่มใหญ่ในเรือนชิงเฟิงที่ยืนอยู่นอกประตูต่างมองหน้ากันไปมา ซื่อจือกับฮูหยินช่างดูรื่นรมกันเสียจริง ทว่าเหตุใดเสียงของซื่อจือถึงได้ดูแปลกไปอยู่สักหน่อยเล่า ซื่อจือและฮูหยินพักผ่อนแล้ว เชิญทุกคนกลับไปเถิด จือซูเอ่ยใบหน้าเรียบเฉย เดิมนางเคยเป็นสาวใช้ใหญ่ ข้างกายฮูหยินผู้เฒ่าจวนเจี้ยนอานปัว จึงเคร่งขรึมมาแต่ไหนแต่ไร แต่เมื่อเอ่ยวาจาด้วยใบหน้าไร้อารมณ์เช่นนี้ แม้แต่สาวใช้ในจวนเจิ้นกัวกง ก็ยังต้องนิ่งอึ้ง ชั่วเวลานั้นไม่มีผู้ใดเอ่ยปาก ได้แต่มองสบตากัน เสียงอันอ่อนนุ่มของสตรีนางหนึ่งดังขึ้น พี่สาว พวกเราได้ยินเสียงคนร้องว่าช่วยด้วย ดังมาจากห้องด้านใน อย่างไรก็ต้องไปดูให้เห็นกับตาจึงวางใจ ซื่อจือเป็นบุคคลสูงศักดิ์ หากเกิดเรื่องใดขึ้น คนในเรือนแห่งนี้ก็อย่าคิดจะมีชีวิตอยู่ต่อได้ เมื่อกล่าวออกมาเช่นนี้ ผู้คนที่เดิมคิดจะเดินจากไป ก็ต้องหยุดฝีเท้าลง จื่อซูมองด้วยความสงบเยือกเย็น เมื่อเห็นรูปร่างอวบอิ่ม ใบหน้างดงามของสตรีผู้เอ่ยวาจาแล้ว ก็ต้องลอบขมวดคิ้ว แต่กลับมิได้เผยอาการอันใด เพียงเอ่ยถามเสียงเรียบว่า ไม่ทราบเจ้าคือ ข้าคือสาวใช้ธงฝังของซื่อจือ นามฉีเย่ ใบหน้าฉีเย่เผยความภาคภูมิอย่างพอเหมาะสายหนึ่งออกมา หลายวันมานี้ซื่อจือพักผ่อนอยู่ที่ห้องนางตลอด แม้จะไม่มีเรื่องใดเกิดขึ้นทว่าผู้อื่นไหนเลยจะรู้ ทุกคนต่างเข้าใจว่านางเป็นบุคคลอันดับหนึ่งของเรือนนี้ไปหมดแล้ว อาหารและเสื้อผ้าของนางล้วนเป็นของที่ดีที่สุด ยามนี้ฮูหยินของซื่อจือได้เข้ามาอยู่ที่จวนแล้ว คนที่หวาดหวั่นที่สุดย่อมเป็นนางอย่างไม่ต้องสงสัย หากตั้งแต่นี้ไปซื่อจือไม่ไปหานาง วันเวลาภายหน้าของนางจะต้องร่วงหล่นลงนับพันจ้างเป็นแน่ นางต้องอาศัยโอกาสนี้เพื่อ 1. แสดงความห่วงใยของนางที่มีต่อซื่อจือ 2. หากค่ำคืนแห่งการเข้าหอถูกก่อกวน ตำแหน่งที่ยืนของฮูหยินในหัวใจของซื่อจือคงต้องย่ำแย่ลงไปอีกชั้นเป็นแน่ อย่างไรก็มีผลดีต่อนาง จือซูแค่นหัวเราะเสียงเย็นคราหนึ่ง นางติดตามอยู่ข้างกายฮูหยินผู้เฒ่ามานาน แผนของพวกจิ้งจอกงามเหล่านี้ นางเห็นมามากแล้ว คงคิดว่านางเพิ่งมาอยู่จวนกัวกง ทั้งยังเป็นเพียงสาวใช้ อย่างไรก็ต้องก้มหัวให้กระมัง จือซูเป็นคนหน้าตายเช่นนี้มาตั้งแต่เกิด ปกติแค่สาวใช้น้อยเห็น ก็ยังรู้สึกหวาดกลัวโดยไม่รู้ตัว เมื่อยามนี้ทำหน้าตาเคร่งขรึม ก็ยิ่งน่าเกรงขาม นางจ้องฉีเย่นิ่งแล้วเอ่ยว่า ที่แท้เป็นแม่นางฉีเย่นี่เอง นี่เป็นห้องของฮูหยินผู้สืบทอด หากสาวใช้ธงฝังอยากเข้าห้องฮูหยิน ก็ได้เข้าตามใจชอบกันนั้นหรือ ไม่ทราบว่าจวนกัวกงมีกฎเช่นนี้หรือไม่ หากมีรอให้คุณหนูข้ากลับไปเยี่ยมจวน คงต้องพูดคุยเจรจากันเสียหน่อย หากไม่มี เช่นนั้นแม่นางฉีเย่มีสิทธิ์อันใดเข้าไปเล่า หรือเพราะหน้าของเจ้ามันใหญ่โต เสียงอุบดังขึ้น สาวใช้หลายคนที่มาจากจวนเจี้ยนอานปัว ต่างก้มหน้าหัวเราะเสียงต่ำ สายตาที่มองไปยังจื่อซูเต็มไปด้วยความนับถือ พี่จื่อซูเป็นเทพเซียนแท้ๆ ยามอยู่กับพวกนางก็เพียงทำท่าทีเย็นชา แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับนางปีศาจจิ้งจอก ฝีปากกลับคมดุจมีด แต่ฉีเย่ผู้นี้เป็นสาวใช้ธงฝัง ไม่ทราบว่าการกระทำเช่นนี้จะทำให้เกิดความยุ่งยากหรือไม่ สาวใช้ธงฝังหลายคนที่มาที่นี่เช่นกัน ต่างก็มองดูความหายนะของฉีเย่ด้วยความเบิกบานใจ ฮึเจ้าได้ครอบครองซื่อจือทุกวัน แล้วยังคิดจะมางัดข้อกับฮูหยินอีกหรือ ยังมิทันพบแม้แต่หน้าฮูหยิน ก็ถูกสาวใช้ผู้หนึ่งตอกหน้าเสียแล้ว ดูซิว่าต่อไปเจ้าจะแสดงอำนาจอันใดได้อีก สาวใช้คนอื่นๆกลับเริ่มครุ่นคิด ตระหนักมากยิ่งขึ้น สาวใช้ของฮูหยินผู้สืบทอด แข็งแกร่งปานนี้ ดูท่าฮูหยินคงมิใช่บุคคลธรรมดา ต่อไปจำต้องระมัดระวังให้มาก ฉีเย่โกรธเสียจนหายใจหอบ นางกัดฟันเอ่ยว่า เจ้ามีสิทธิ์อันใดมาขวางข้า สีหน้าจื่อซูกลับยิ่งเย็นชาขึ้น นางเอ่ยเสียงเรียบว่า ย่อมต้องอ้างอิงกฎระเบียบเป็นหลัก หรือจะให้อ้างสิทธิ์ที่ข้าหน้าเล็กกว่าเจ้า ใบหน้าฉีเย่ยิ่งโกรธเกรี้ยว สาวใช้จวนเจี้ยนอานปัวล้วนน่ากลัวเช่นนี้หมดหรือไม่ ในที่สุดก็มีเสียงดังออกมาจากในห้อง จื่อซู ให้ชิงเกอและอาหลวนเข้ามาเก็บกวาดด้านในสักหน่อยเถิด ส่วนคนอื่นก็ให้แยกย้ายกันไปเสีย เสียงอันกังวานใสคล้ายน้ำพุกลางหุบเขาของสตรีดังขึ้น คนที่อยู่นอกห้องต่างเงียบเสียงไปในทันที เสียงบุรุษพลันดังตามติดมา หากผู้ใดไม่ไป ก็ให้ไล่ออกจากเรือนเสีย ครานี้ไม่มีผู้ใดลังเลอีก ต่างรีบจากไปทันที ทว่าก่อนไปทุกคนต่างใช้สายตาเหยาะหยัน มองฉีเย่คราหนึ่ง ฉีเย่หน้าขาวราวกระดาษ รู้สึกย่ำแย่หาใดเปรียบ นางจึงปิดหน้าตนวิ่งหนีไป จื่อซูจึงได้พาสาวใช้เข้าไปในห้อง หลัวเทียนเฉิงและเจินเมี่ยวใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ผู้หนึ่งนั่งอยู่บนหัวเตียง อีกผู้หนึ่งยืนอยู่ปลายเตียง บรรยากาศดูแปลกพิกล มีเพียงจิ่นเหยียนที่เหยียบย่ำอยู่บนโต๊ะ โดยไม่รับรู้สิ่งใด มันเพียงจ้องมองหลัวเทียนเฉิงอย่างระแวดระวัง สาวใช้หลายคนรีบเข้ามาทำความสะอาดภายในห้อง จื่อซู ไปเอาน้ำมาให้ข้าหน่อยเถิด ข้าจะบ้วนปาก จื่อซูถลึงตามองเจินเมี่ยวด้วยใบหน้าดำคล้ำ แล้วค่อยหมุนกายเดินออกไปยกน้ำและผ้าเข้ามา คิดไม่ถึงว่าจะกินจนอาเจียน ทำให้ค่ำคืนเข้าหอต้องกลายเป็นเช่นนี้ ยังมีผู้ใดที่จะทำให้คนรู้สึกเป็นกังวลเท่าคุณหนูของนางอีกหรือไม่ ส่วนเรื่องขายหน้านั้น เฮ้อ เรื่องนี้พวกนางชินชาเสียแล้ว เจินเมี่ยวผู้ไม่ทราบถึงคำบ่นว่าของจื่อซูนั้น บ้วนปากและล้างมือเรียบร้อยแล้ว ก็รู้สึกสบายตัวขึ้นมาก จึงให้สาวใช้ออกไปจากห้อง จื่อซูเดินหน้าขรึมออกไป เมื่อผ่านโต๊ะตัวหนึ่งจึงยื่นมือบีบคอจินเหยียนแล้วจับมันออกไปด้วยหลัวเทียนเฉิงดวงตาเป็นประกายวาบสาวใช้ผู้นี้ช่างเป็นผู้มีความสามารถนักให้คอยเฝ้าเจ้านกเอี้ยงสมควรตายนั่นคงดีเหลือเกินแล้วภายในห้องกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง เจินเมี่ยวเห็นหลัวเทียนเฉิงยืนอยู่ปลายเตียงไม่ขยับเขยื้อนอยู่นานจึงพลิกตัวลงจากเตียงเดินเข้าไปดึงมุมเสื้อเขาคราหนึ่ง ขออภัยด้วยข้าคงกินมากเกินไปหน่อยหลัวเทียนเฉิงบิดเบ้มุมปากตนเขาเองที่เป็นคนสั่งให้ส่งอาหารเหล่านั้นมาเช่นนั้นเขาก็เป็นผู้ยกก้อนหินขึ้นทับเท้าตนเองใช่หรือไม่ มิเป็นไร นอนเถิด เอ่ยอย่างเย็นชาจบจึงก้าวเท้ามุ่งไปที่แท่นเตียงเจินเมี่ยวยืนนิ่งไม่ขยับนางรู้สึกลังเลอยู่บ้างคำว่านอนเถิดครานี้คือการนอนเถิดเช่นใดกันแน่นี่เป็นการทดสอบสติปัญญาของนางโดยแท้หลัวเทียนเฉิงโมโหเสียจนมุมปากบิดเบี้ยว ปิดดวงตาลงแล้วนอน นางคิดว่าเขาเป็นปีศาจกระหายราคะหรือไรเรื่องราวเป็นเช่นนี้แล้วยังจะกินไม่เลือกอีกหรือเขาพลิกกายลงบนเตียงมิสนใจคนที่ยังยืนอึ้งงันอยู่นั้นอีกเจินเมี่ยวผ่อนลมหายใจโล่งอกโดยแรงแล้วค่อยๆข้ามหลัวเทียนเฉิงลงไปนอนอย่างระมัดระวังผ่านไปไม่นานเมื่อได้ยินเสียงลมหายใจอันสงบดังแว่วมานางจึงค่อยๆเปิดตาขึ้นแล้วถอนหายใจออกมาอย่างไร้ซุ้มเสียง นางมิใช่กินมากเกินไปแต่เป็นอาการรู้สึกคลื่นไส้อย่างแท้จริงเรื่องนี้คล้ายมีความยุ่งยากเกิดขึ้นแล้วไม่ทราบด้วยเหตุใดเวลานั้นนางจึงนึกขึ้นว่าสองมือนี้เคยลูบคลำสตรีมามากมายเท่าใดลมหายใจอุ่นร้อนของเขาเคยเป่ารดกายสตรีมามากมายเพียงไรแล้วนางก็อาเจียนออกมาความรู้สึกปั่นป่วนในท้องนั้นมันมิอาจกดข่มไว้ได้จริงๆเหตุผลที่แท้จริงนี้นางมิกล้าพูดออกไปหากคนผู้นั้นทราบอาจโมโหจนบีบคอนางตายก็เป็นได้เจินเมี่ยวหัวเราะขมขื่นไร้ซุ้มเสียงทั้งที่ในหัวเฝ้าบอกตนเองอยู่เสมอว่าต้องยอมรับชีวิตที่ควรเป็นไปของตนในเมื่อนางมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วก็ต้องเคารพธรรมเนียมของที่นี่การละทิ้งกฎเกณฑ์หรือหลบหนีมิใช่อุปนิสัยของนางทว่าร่างกายกลับแสดงความสัตย์ซื่ออันสมควรตายออกมามันมิอาจยอมรับบุรุษที่มีภรรยาสามอนุสี่ได้เช่นนี้จะทำฉันใดเล่าเจินเมี่ยวค่อยๆเอาผ้าห่มยกขึ้นคลุมใบหน้าตนแล้วนอนหลับไปด้วยความกัดกุ้มหลัวเทียนเฉิงลืมตาขึ้นแววตาเย็นชาทอดมองไปที่ใบหน้าเจินเมี่ยวท่าทีดูเหม่อลอยสตรีผู้นี้ทำให้คนรู้สึกไร้สิ้นหนทางอยู่ลึกๆแต่ที่น่าแปลกยิ่งคือเขารู้สึกดีต่อนางมากกว่าชาติที่แล้วมากอย่างน้อยการนอนหลับเคียงข้างกันอย่างสงบเช่นนี้มิใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นในชาติก่อนได้แน่ๆหลัวเทียนเฉิงหลับตาลงใหม่อีกครา วันรุ่งขึ้น เมื่อเจินเมี่ยวลืมตาขึ้น ก็เห็นหลัวเทียนเฉิงกำลังเบิกตามองนางอยู่พอดี คนทั้งสองอยู่ห่างกันไม่ถึงหนึ่งชือ ใกล้เสียจนสามารถได้ยินเสียงลมหายใจของอีกฝ่าย เรื่องผ้าปูเตียงจะทำฉันใด เจินเมี่ยวหลุดปากออกไป อย่างมิอาจควบคุม นางหงุดหงิดจนแทบจะกัดลิ้นตน มุมปากหลัวเทียนเฉิงหยักยกขึ้นเล็กน้อย คุณหนูสี่ เช้าตรู่เช่นนี้ เจ้าคิดจะเชิญชวนข้างั้นหรือ เจินเมี่ยวหน้าแดงก่ำไปหมด ผู้ใดเชิญชวนกัน นางเพียงห่วงว่าจะมิได้ย่างหมูก่อนกลับไปเยี่ยมจวนต่างหาก ใบหน้าและลำคอนางแดงก่ำ ท่าทีหงุดหงิดใจ ในตาหลัวเทียนเฉิงค่อยๆเปลี่ยนเป็นล้ำลึก บางทีการทำเรื่องเมื่อคืนให้สำเร็จไปเสียก็ไม่เลวนัก เมื่อคิดได้เช่นนี้ ก็ยื่นมือออกไปคว้าเจินเมี่ยวเข้ามาไว้ในอ้อมกอดตน เจินเมี่ยวพลันร่างแข็งค้างไป นางรีบเอ่ยลนลานขึ้นว่า เช้า เช้าตรู่เพียงนี้ หากนางอาเจียนออกมาอีก จะทำฉันใดเล่า ยังเช้าตรู่อยู่ มิเป็นอันใดดอก มีเวลาอีกเหลือเฟือ ริมฝีปากหลัวเทียนเฉิงเอ่ยเสียงต่ำ อยู่ข้างหูเจินเมี่ยว แล้วฝ่ามืออันว่องไว ก็สอดเข้าไปในชุดตัวในสีแดงนั้น
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ